ริโภคอาหารที่ย่อยง่าย อย่าบริโภคอาหารที่ย่อยยากยกอาหาร ให้เป็นผู้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย อย่าใส่จนเต็ม นะ หรือเต็มแล้วก็เกินมาอีกนิดนึงเอาอย่างนั้นตายง่าย จำไว้ดีๆนะใครอยากอายุยืนนะ พระเจ้าเป็นผู้บอกไว้แล้วนะ และพระเจ้าพูดผิดไม่ได้ อืม แต่สุดท้ายโรคอันเกิดจากกรรมโยม นะถ้ามันเป็นกรรมอ่ะโยมพยายามทำยังไงก็ตาม มันก็จะเป็นของมันอย่างนั้นนะ เพราะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
พระพุทธองค์สอนว่าการกินมีผลต่อกายและจิต ส่งผลต่อการปฏิบัติธรรม สุขภาพกายเป็นฐานของสมาธิและปัญญา ไม่ได้สอนว่ากินเพื่ออายุยืนโดยตรง แต่สอนว่ากินเพื่อให้เหมาะแก่การภาวนา การยกเรื่องอายุยืนขึ้นมาอวดอ้าง จึงกลายเป็นการลากพุทธวจนะไปสู่แนวสุขภาพศาสตร์ ถ้าบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมเก่า เช่นนั้นการที่พระคึกฤทธิ์สอนวิธีกินเพื่ออายุยืนก็ไม่จำเป็นต้องสอน เพราะมันขัดแย้งกับฐานคิดของตนเอง จะกินไม่กินก็ขึ้นกับกรรมเก่าอยู่แล้ว ไม่ต้องมาเทศ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องการกินไว้อย่างไร ในพระสูตรพระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้จักประมาณในการบริโภค เช่น ภิกษุพึงพิจารณาในอาหารว่าเราบริโภคไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน ไม่ใช่เพื่อความเมามัน แต่เพื่อความดำรงอยู่แห่งกาย เพื่อยังชีพ เพื่อระงับเวทนาเก่า มิใช่เพื่อความใหม่ จะได้อยู่สบายปราศจากโทษ และประพฤติพรหมจรรย์ได้ มุขละสูตร มัชฌิมนิกาย พระองค์ทรงเน้นสังวรอินทรีย์และสติในการกิน ไม่ให้ตกอยู่ในตัณหา ส่วนเรื่องอายุยืนอายุสั้น พระองค์ก็ตรัสไว้บ้างเช่น ผู้มีความโกรธมากมักอายุสั้น ผู้มีเมตตาย่อมอยู่เป็นสุขอายุยืน อังคุตระนิกาย แต่ไม่ได้ผูกไว้กับเทคนิคการกินแบบสุขภาพในเชิงโลกียศาสตร์ คุณฤทธิ์เอาเรื่องสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมาตีความว่าทุกสิ่งถูกกำหนดแล้ว นี่คือการทำให้พุทธศาสนากลายเป็นลัทธิฟาตาลิซึมหรือลัทธิชะตากรรม แต่พุทธวจนะชัดเจนว่า กรรมเก่ามีผล แต่กรรมใหม่ก็มีผล จึงไม่ใช่ตายตัว